ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดงาน Commart Megatech ครั้งนี้อย่างเป็นทางการโอ้กราฟิกอลังการมากเลยนะฮะก็วันนี้เนี่ยรับรองว่าจะได้พบเจอกับสิ่งที่น่าสนใจเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมาย ซึ่งเราคัดสรรมานะครับจากแบรนด์ต่างๆ เอาละครับในโอกาสนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญ ท่านผู้บริหารนะครับ ร่วมถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะครับสำหรับการเปิดงานในครั้งนี้ลำดับแรกครับขอเรียนเชิญท่านประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการบริษัท AIP จำกัดมหาชนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแจ็คนินอินทเนศครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AIP จำกัดมหาชนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบุญเลิศนราไทยครับ และลำดับต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้บริหารจากแบรนด์สินค้าไอทีชั้นนำที่มาร่วมพิธีเปิดงานในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยกันนะครับ กับงาน Commart Megatech ครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ และสำหรับสื่อมวลชนนะครับที่ต้องการสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญรอบริเวณที่เปิดงานครั้งนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยเราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สัมภาษณ์ผู้บริหารถึงเทรนด์ถึงแนวโน้มต่างๆนะครับรวมไปถึงรายละเอียดในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
สำหรับงาน Commart Megatech ครั้งนี้นะครับตัวไฮไลท์ของงานเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือเราก็จะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาโชว์ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ต่างๆนะครับก็จะเห็นกันได้เกือบทุกแบรนด์ทุกร้านค้ากันนะครับส่วนในฝั่งของโปรโมชั่นซึ่งหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็คือครั้งนี้เรามีการแจกในส่วนของตัว Digital Wallet นะ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้รัฐบาลอาจจะยังไม่แจกแต่งาน Commart เราแจกก่อนสำหรับทุกๆคนที่มาร่วมลงทะเบียนในช่วงเช้านะครับเราก็จะจับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษตรงนี้สำหรับทุกๆคนเลยนะครับนอกจากในส่วนของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยเราก็ยังมี Voucher ที่เป็นเสน่ห์ของงาน Commart ในหลายๆครั้งที่ผ่านมาแต่ว่าคราวนี้เรามีการเพิ่มเขาเรียกงบประมาณในส่วนตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะจากเดิมที่เราจะมีแจก voucher หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย คราวนี้เราจะมี voucher หนึ่งหมื่น บาทด้วยซึ่งตรงนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะ happy กับการช้อปปิ้งมากขึ้นนะครับและหลังจากที่จับจ่ายใช้สอยเสร็จปุ๊บเนี่ยช็อปครบทุก สามพัน บาทเหมือนเดิมเราจะมี big bonus แจกทั้ง สี่ วัน ซึ่งเราก็จะมี gadget ต่างๆแจกในช่วงเย็นของแต่ละวันแต่คราวนี้เราเป็นการเพิ่มโชคชั้นที่สองก็คือหลายๆคนที่อาจจะอยากจะร่วมจอยในแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งซึ่งกิจกรรมตรงนี้เป็นการอัปโหลดในส่วนของใบเสร็จรับเงินที่ซื้อกันในงาน Commart เข้าไปในตัว Commart Official นะครับตรงนี้เราก็จะมีแจกรางวัลเพิ่มอีกห้ารางวัลเป็นหกรางวัลนะครับนะฮะแล้วสำหรับคนที่ขับรถมานะช็อปครบทุก สามหมื่น บาทก็ได้จอดรถฟรีด้วยพูดง่ายๆสามชั่วโมงนะฮะก็เอาเอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยเป็นแค่ น้ำจิ้มเล็กๆจริงๆถ้าอยากจะเห็นโปรโมชั่นหลักๆที่แบบมากกว่านี้อยากให้มาชมที่งาน
ที่ที่ที่เมื่อกี้บอกไปเป็นโปรโมชั่นที่เฉพาะของ Commart เท่านั้นเอง จริงๆยังมีโปรโมชั่นของร้านค้านะครับ retail ต่างๆที่มาออกงาน Commart เนี่ยก็จัดเต็มกันมานะครับคิดว่าสามารถติดตามได้ทั้งในเพจ Commart นะครับ เว็บไซต์ Commart Thailand นะครับ แล้วก็มาดูที่งานได้เลย
อย่าง digital wallet นี่จะแจกไงจับ lucky draw
อ่าใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ใช่ไหม
ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนที่มาสามารถลงทะเบียน หรือคนที่เคยลงทะเบียนเป็นสมาชิก Commart อยู่แล้ว ก็สามารถมารับสิทธิ์ได้เลย
มีกี่รางวัล
นะครับ เรามีแจกทุกวันวันหนึ่งประมาณสิบรางวัล
วันละสิบรางวัล
อ่าวันละสิบรางวัลนะครับ จับสองรอบ
สองรอบ
นะครับจับสองรอบก็คือรอบอ่าบ่ายโมงกับสี่โมงเย็น
อืม คนที่มาลงทะเบียน
ใช่ครับ คนที่มาลงทะเบียนตอนเช้านะครับ ถ้ารอบบ่ายโมงไม่ได้
ลงทะเบียนหน้างานหรือว่า
อ่าลงทะเบียนหน้างาน
หน้างาน
คนที่ลงทะเบียนตอนเช้านะครับ ถ้าเกิดว่าบ่ายโมงจับแล้วท่านไม่ได้สี่โมงท่านยังได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นเราก็ให้ลงทะเบียนใหม่เพื่อที่จะได้
มีมีกี่กี่วันนะ
อ่ามีทุกวันทุกวัน
ทุกวันสี่วัน
นะครับ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะ digital wallet นี่เหมือนของรัฐบาลหรือว่ามันมีความแตกต่างยังไงคะ
อ่ะจริงๆมันก็คือการได้รับส่วนลดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทแหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนที่เอ่อมาร่วมงาน Commart นะครับหนึ่งท่านมีหนึ่งสิทธิ์
ใช้ในงานเท่านั้นนะ
นะครับ ใช้ในงานเท่านั้นนะครับใช้ในการซื้อ
ยอดยอดขั้นต่ำ
ไม่มียอดขั้นต่ำแต่ว่าสามารถที่จะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะครับกับคอมพิวเตอร์
ไม่มีไม่ว่า
ดี ไอ วาย ใหม่ได้เท่านั้นนะครับ
โอ้
ราคานี่หมายถึงได้หนึ่งหมื่นเลยหรือว่า
ได้หนึ่งหมื่นเลยเป็นเป็นเป็นแทนเงินสดหนึ่งหมื่นบาทเลย
แล้ววันหนึ่งมีกี่รางกี่กี่
นะครับ อ่าวันหนึ่งมีประมาณสิบรางวัลใช่ครับ
อ๋อสิบรางวัลอืม
แต่ว่าเราก็จะมีรางวัลย่อยๆด้วยสำหรับคนที่ ไม่ได้รับรางวัลใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะมีรางวัลย่อยๆ อย่างที่คุณพรชัยบอกนะครับ เป็น voucher หนึ่งหนึ่งพันบาทนะครับ
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกของงานเอ่อ Commart ที่ที่มีที่มีลักษณะแบบให้ ส่วนลดเป็นหมื่น
จริงๆจริงๆในรอบที่แล้วเราก็มีทำลักษณะอย่างนั้นนะครับก็ก็ก็มีรางวัลลด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สูงสุด หนึ่งหมื่นบาทใกล้เคียงกัน นะครับแต่อันนี้ก็คือก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นแคมเปญที่ที่ออกมาล้อกับกระแสตอนนี้นะครับ
อืม อืมคิดว่าจะกระตุ้นให้คนมางานได้ไหมคะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเนื่องจาก คอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นชิป เอ ไอ เนี่ยเริ่มเข้ามาหลากหลายรุ่นแล้วนะครับรวมถึงช่วงเวลาต่างๆที่ คนเคยซื้อคอมพิวเตอร์ไปในช่วงโควิดตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนพอดีผมก็เชื่อว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่หลายๆคนจะใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ก็คิดว่าโปรโมชั่นนี้น่าจะกระตุ้นได้พอสมควร
ฝาก ฝากเชิญชวนด้วยครับ
ครับ
เชิญชวนกันมางาน
เชิญชวนใช่ไหมก็อยากเชิญชวนให้กับทุกคนที่เป็นแฟนคลับของ Commart รวมถึงคนที่อาจจะไม่เคยมาเดินงาน Commart นะครับอยากให้มาลองเดินกันที่งาน Commart ซึ่งเราจัดกันที่ไบเทคบางนานะฮะจัดขึ้นระหว่างวันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมซึ่งตลอดทั้ง สี่ วันนะครับนอกจากที่จะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยก็ยังได้โปรโมชั่นที่ง่ายๆว่าสัมผัสแล้วชอบสามารถซื้อได้แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆอื่นเพียบเลยครับ
ครับเวลาเวลา
ต่อเวลาก็คือเปิดกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่มครับเดินทางสะดวกด้วย
ครับ
บี ที เอส
อ่าปกติงานต่างๆจะปิดสองทุ่มนะครับงานเราปิดสามทุ่มนะครับแล้วก็ที่ฮอลล์เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า
ครั้งครั้งนี้คาดว่าจะมี